ที่เราทราบดีว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ กำลังได้รับบททดสอบ ในหลายๆด้าน หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโรคระบาดซึ่งผมเชื่อมั่นว่า เราทราบข่าวอยู่ดี ที่ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธา เราจะต้องเข้าใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทั้งหมด เป็นอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นหนึ่งในบททดสอบ หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องป้องกัน ระวัง เพราะนี่คือการเอาสาเหตุ นะครับในการที่จะรักษาหรือเยียวยา เช่นการล้างมือบ่อยๆเช่นการเอ่อเขาเรียกว่าการปิดช่องทางที่จะทำให้ โรคระบาดนั้นมันเข้าสู่ร่างกายเราการใส่แมสนะครับหรือว่าการงดเว้นในการที่เราจะออกไปในที่ชุมชนมากๆซึ่งมาตรการการป้องกันมีน้อยแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องผู้มีเกียรติครับในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธา เราระวังได้แต่เราต้องไม่ตระหนกและตื่นกลัวจนกระทั่งขาดสติ เพราะเราต้องทราบดีว่าทุกอย่างล้วนแล้วอยู่ในอำนาจแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น เรามีดุอาที่ควรจะวิงวอนขอในยามเช้ายามเย็น บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอารฎิวะลาฟิสสมะวะฮุวัสซามิอุลอาลีม ตอนเช้านะครับอ่านสามครั้งตอนเย็นก่อนนอนอ่านสามครั้ง นะครับ หะดีษบอกว่าสิ่งอันตรายนั้นมันจะไม่ประสบกับเรา หรืออาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามะมินชัรริมาคอลักนี่ก็เป็นหนึ่งในการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์จากความเลวร้ายต่างๆที่จะมาประสบกับเราฉะนั้นขอให้เราทุกคนนั้นได้อยู่ในการคุ้มครองของอัลลอฮ์ตะอาลาขอให้เราอยู่ในภาวะของการเป็นผู้ระวัง แต่ไม่อยู่ในภาวะของการเป็นผู้ตระหนกจนขาดสติแล้วทำให้เราลืมไปว่าทั้งหมดอำนาจที่แท้จริงอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา